กราบสวัสดีครับ มิตรรักแฟนพระ FC ผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน พบกันอีกแล้วนะครับผม หลังจาก หยุดกันไป 2 วันนะครับ <laughs> ตามที่บอก FC ไว้นะคือถ้า มีพระใหม่ก็จะมาลงนะในช่วงนี้เพราะว่า เดือนนี้นี่ผมว่าฝืดทั้งเดือนนะฮะเรื่องการค้าการขายนะฮะแต่ถ้า ถูกนะฮะก็ขายได้เรื่อยๆนะครับผมนะฮะช่วงนี้ผมก็เลยพยายามที่ว่าของเพลงก็พยายามที่จะหยุดซื้อก่อนนะฮะพอซื้อมาก็ติดมือนะฮะอย่างองค์ราคาต้นทุนแบบ เอาตรงๆอ่ะ 2-3 บาทขึ้นไปนี่เอ้ย 2-3 พันขึ้นไปนี่คือเหนื่อยแล้วนะชั่วโมงนี้ถ้าจะมาขายนะฮะในช่วงเทศกาลจริงๆก็เป็นเหมือนกัน มาตลอดนะทุกปีไม่ว่าอยู่ขายใน ไหนนะไม่ว่าจะเป็น แผงข้างนอกใน Facebook ใน YouTube อะไรเงี้ยนะเป็นเหมือนกันหมดนะฮะ เราจะเห็นว่าถ้าใครอยู่ในสังคมโลกของ Facebook อะไรเงี้ยนะก็จะโพสต์แบบโอ้ล้มมวยอะไรกันเงี้ยนะครับผม ตอนนี้ผมก็อยู่ที่จังหวัดโคราชนะคือเตรียมตัวเดินทางไปที่ จังหวัดอุบลราชธานีนะไปบ้านพ่อตานะฮะผมเคยนั่นไปทีหนึ่งนะฮะนั่นแหละฮะพระพ่อตรงพ่อตานะแต่ว่ายังไม่ได้ถึงแกนะตอนนี้ผมอยู่โคราชนะครับผมก็นัดพักพวกไว้จะดูของกันที่ตลาดหัวทะเลนะครับผมคลิปนี้ยังเป็นของเก่ารวมใหม่นะเก่ารวมใหม่นะครับ FC นะแล้วผมก็เน้นเนี่ยหลวงพ่อเงินเลยนะครับเพราะว่าคลิปก่อนเนี่ยคือหลวงพ่อเงินไปไวมากนะก็คือหมดเลยนะครับผม อันนี้ผมก็ยังเอาราคาเดิมนะฮะให้ FC แบบโปรโมชั่นแบบ ราคาเดิมนะครับ 2,000 1 แถม 1นะครับ FC แล้วก็เน้นคัดหลวงพ่อเงินที่ว่า เคยเปิดองค์ละ 4,000 5,000 3,000 องค์ 7-8,000 เนี่ยเอามาเขาเรียกว่าโปรโมชั่นให้กับ FC นะครับนะฮะก็ไม่ต้องสนใจทุนกันแล้วนะฮะนี่ฮะอย่างอันเนี้ยนี่อันนี้ได้มาใหม่นะอันนี้ดูของใหม่กันเลยนะครับผมอันนี้ถือว่าเป็นพระหายากนะอันนี้ได้จากพรรคพวกกันที่หัวทะเลนะฮะตลาดหัวทะเลโคราชนะครับผมตลาดหัวทะเลโคราชเนี่ย ตลาดพระเครื่องหัวทะเลโคราชเนี่ยเขาก็มีนัดใหญ่ทุกวันอังคารกับวันพฤหัสนะฮะแต่วันอังคารเนี่ยเขาว่า แผงจะเยอะกว่านะครับอันนี้ก็เป็นพระแท้ดูง่ายนะครับ หลวงพ่อเงินกรุวัดโพทะเลนะฮะนานๆจะเจอนะนี่ก็ต้องมาโอ้ กันถึงโคราชเลยนะกว่าจะได้นะตามพิจิตรหาไม่เจอแล้วนะครับผมนะฮะ เนี่ย ตอน น่าจะไปเอามาตอนเปิดกรุนะครับ แต่กรุปีอะไรผมก็จำไม่ได้แล้วนะฮะ เนี่ยครับหาตัวจริงยากแล้วนะครับผมเกเยอะนะครับผมเกเยอะมากนะฮะ นี่นะฮะ วันนี้เอานั่นเลยนะจริงๆอันเนี้ยซื้อมา คู่กันสมัยองค์อ้อนี่ฮะพิมพ์ที่ตาห้าชายนี่ซื้อมาคู่กัน นะฮะ <laughs> นะฮะคือ แลกของหนึ่งองค์โปะตังนะฮะ ถึงได้ราคานี้นะฮะแต่เจ้าของเนี่ยเขาเปิดองค์หนึ่งอย่างเงี้ยเปิด 3,000 นะอย่างเงี้ยเปิด 5,000 นะอันนี้ผม เอามาดึงหน้าพระนะครับ FC เพราะที่เหลือเนี่ยก็บอกตรงว่าเป็นพระที่เคยลงบ้างแล้วนะเคยลงแล้วเดี๋ยวจะเบื่อก็เลยต้องมีของใหม่ๆให้ชมกันบ้างนะครับมีของใหม่ๆชมกันบ้างแล้วก็เอาไปในราคาโปรโมชั่นเลยนะครับ 2,000 1 แถม 1นะครับ FC นะฮะถือว่าแก้คิดถึงกันเพราะว่าช่วงเนี้ย ผมโดนบ่น นะผมยอมรับเลยกราบขออภัย FC จริงๆที่ว่าบางทีมันทำวันหายไป2วันหายไป3วันอะไรพวกเนี้ยเพราะว่ามันอยู่ในช่วงที่ว่าผมเดินทาง นะฮะแล้วก็ผมก็ไม่ คือพระเนี่ยอย่าง ตอนซื้อไว้จากอะไรสิงห์บุรีก็หมดเพราะซื้อได้ไม่เยอะนะครับ นะฮะก็ต้องเก็บของเก่าๆอะไรเงี้ยเนี่ยอย่างนี้ก็น่าจะได้จากงานสิงห์บุรีเนี่ย นะครับเนี่ย ฟอร์มเนี่ยปกติต้องขาย 2,000 นะ เนี่ยนะครับนี่ก็ซื้อมาเป็นพันนะครับผมเนี่ย ก็ยอมนะให้ FC ไปนะฮะเพื่อช่องจะได้ไม่เหงานะจะได้ไม่เงียบไม่เหงานะครับ เนี่ยผมก็เอา 2,000 1 แถม 1นะครับ FC นะเลือกไปเลยนะครับผมเนี่ยอย่างเงี้ยพระฟอร์มอย่างเงี้ยผมบอกตรงนะ เป็นอะไรที่แท้ดูง่ายสบายตาสำหรับผมนะ ส่วนตัวผมเลยนะเนี่ย จอบเล็กพิมพ์แข้งตรงแต่ว่าหล่อไม่สวยไง หล่อไม่เต็มแล้ว FC ดูเนื้อหาโลหะความเก่านะ ดูการหล่อแบบโบราณนะ นี่ฮะเนี่ยพระเขา เนี่ย นะเป็นอะไรที่แบบ จี๊ดมากเลยนะนี่ผมไม่ได้ไปขายในแพลตฟอร์มอื่นนะ Facebook ผมไม่ได้ลงเลยนะ เนี่ย นะครับ อย่างนี้ต้องเปิดกัน 5,000 นะต่อมา 3,000 ดูนนะครับอย่างนี้นะแต่ว่าเนี่ย เอาไป 2,000 1 แถม 1นะครับ FC นะ อันนี้เหมือนจะหลุดจองหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเนี่ย ไม่แน่ใจนะ หรือว่า ไม่เป็นไรนะ FC นะครับ ไม่แน่ใจว่านัดโอนหลังสงกรานต์หรือเปล่าเนี่ยผมไม่แน่ใจนะ ผิดพลาดขออภัยนะฮะวันนี้เอา 2,000 1 แถม 1นะครับ FC นะฮะ ปิดตาพิมพ์ปั้นนะฮะเนื้อกะลาเนื้อออกแบบโซนกะลาเลยนะ เนี่ยนะ ยังเหลืออยู่ประมาณ2องค์นะพิมพ์ปั้นเนื้อนี้นะครับผม เนี่ย 1,000 1 แถม 1นะครับ แล้วก็มาองค์นี้นะครับพิมพ์นิยมหนัก2 บาทนะมีฟันนะพิมพ์ในตำนานเลยนะครับพระแท้ดูง่ายๆนะครับผม ปกติต้องขายกันไม่ต่ำ 3,000 นะเอาแบบราคาแบบตกสุดเนี่ยไม่ต่ำ 3,000 หรอกครับนะฮะวันนี้เอา 2,000 แล้วก็1แถม1ถั่วเฉลี่ยคือองค์ละ1,000 นะแต่นึกว่าแบบ ช่วยเหลือทางวัด <laughs> ช่วยเหลือผมไปนะให้แบบจับคู่ไปให้แบบไม่เจ็บตัวไม่เจ็บตัวมากนะครับ FC นะฮะเนี่ยเนื้อเขียวปัดเลยนะครับผมนะฮะ ผมยังไม่รู้เลยนะคลิปนี้จะได้ลงตอนไหนก็คือเดี๋ยวขับรถไปก็อัปโหลดไปเรื่อยๆคืออัปโหลดลงตอนไหนก็นั่นว่ากันเนี่ยฮะเนี่ยอย่างฟอร์มนี้นะผมต้องเปิดอย่างน้อย 7,000 นะ FC นะฟอร์มนี้ผมต้องเปิด 7,000 นะครับเนี่ยเอามาดึงหน้าพระ ก็คือคำว่าดึงหน้าพระก็คือแบบเอามาดึงจับคู่กับองค์อื่นหรือแบบให้ มีของใหม่ลง นะฮะมีของใหม่ลงนะ ครับ จะให้ บอกว่าอะไรเดี๋ยวคลิปนี้ของฝากจากหัวทะเลได้ป่ะแต่จริงมีแค่2องค์เอง <laughs> หัวทะเลนะวันนี้นะครับผมแล้วการนี้5ชายอันนี้ผมลืมแล้วว่าเคยลงอย่างนะอันนี้ก็ตีเป็นเนี่ยพิมพ์ขี้ตา5ชายเล็กนะอย่างเงี้ยนะครับผม นะ เนี่ยนะครับผม จริงองค์เขาไม่นั่นกันเลยนะโอ้ ไม่น่าหรอกจริงจริงเล็กเขาต้องเล็กกว่านี้นะเขาเป็น5ชายเหมือนกันแหละแต่คนละพิมพ์คนละหน้านะเพราะเขาไม่เหมือนกันหรอกนะครับ ผมก็สับสนนะฮะเบอร์นะครับอย่างเงี้ยคือ5ชายมาตรฐานแล้วนะครับ แต่ว่าช่วงหลังขายแต่5ชายเล็ก5ชายขนาดเล็กนะพิมพ์ว่าจะคล้ายๆกันนะครับผมแต่ขนาดเขาจะเล็กกว่า นะครับนี่นะ เนี่ยฟอร์มนี้อย่างเงี้ยนะ ต้องเปิดกัน 5,000 7,000 นะครับผม เพราะทุนจะมาไม่ถูกหรอกครับทุนมาไม่ถูกอย่างหาซื้อได้ทั่วไปเนี่ยนะตามตลาดเราเจอนะตามสนามนะวันนี้ผมก็เจออยู่องค์นะที่หัวทะเลนะเปิดกันน่าจะ 5,000 นะ เนี่ยนะ 5,000 นี่เราไปต่อเขาเยอะไม่ได้นะต่อต่ำกว่า 3,000 นี่โอ้โห โดนมองหน้าเลยนะ <laughs> อย่างนี้เรารู้ใจกันนะเวลาพระเนี่ยเวลาเปิดราคาลั่นไปนี่ก็คือเผื่อต่ออยู่แล้วนะคนเล่นพระนะจะรู้ใจดีส่วนใหญ่ก็แบบเขาเรียกว่า มีประสบการณ์เก่าเกมมาทั้งนั้นแหละนะครับผมเก่าเกมทั้งนั้นรู้ใจกันนะรู้ใจกันอยู่ที่ว่า จะลดกันได้เท่าไหร่ทุนมาเท่าไหร่บางที เพราะว่า สมมุตินะ พระเนี่ยทุน 3,000 นะ เปิด 10,000 นะใจเนี่ย ถ้าหวังเอากำไรเท่าไหร่นะ อาจจะหวังกำไร 1,000 2,000 ก็สวนกันครึ่งหนึ่งสวนกัน 4,000 5,000 นะฮะแต่ถ้าเขาเปิด 10,000 อีกองค์หนึ่งอาจจะทุน 5,000 6,000 เนี่ยเขาก็ลดได้ไม่เยอะนะครับก็แล้วแต่สถานการณ์นะฮะ อยู่ที่ ฟอร์มพระแบบโดนใจหวงของหรือเปล่านะเป็นอย่างนั้นนะจุดจบของราคาเนี่ยนะอันนี้ก็ห้วยเขนพิมพ์ต้อนะครับห้วยเขนพิมพ์ต้อนะครับผม จำไม่ได้แล้วเคยเปิดเท่าไหร่นะเอาไป 2,000 1 แถม 1แล้วกันนะครับ 2,000 1 แถม 1วันนี้นะ ถัดมาอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเคยลงหรือยังนะครับพิมพ์นิยมมือรอง นะพิมพ์นิยมมือรองเนี่ยนะแต่ผมว่าไม่เคยลงนะ หน้าใหม่นะองค์นี้นะแต่ไม่ได้ว่าได้หัวเทนะผมอยู่กับผมมาพักนึงแล้วผมว่าผมได้มานานแล้วแต่แบบอาจจะข้ามไปนะอาจจะแบบนั่นไปนะแต่คุณว่ายังไม่เคยลงนะครับพิมพ์นิยมมือรองนะ ผิวเขาเรียกว่าสนิมน้ำหมากทั้งองค์เลยโลหะเหลืองอมเขียวนะเหลืองอมเขียวมากนะฮะเนี่ยพระเหมือนใส่กรอบสตลับใช้มานะครับนี่ฮะ นี่ ถัดมาองค์นี้น่าจะลงไป2หนแล้วบ้างนะ เป็นพิมพ์นิยมน่าจะนิยมเอนะไม่มีมือรองนะครับ FC นะเนื้อเขียวเลยนะเจออย่างนี้นี่เนื้อหาอย่างนี้นี่โอ้โหนะ เปิดกันแบบ นะตามสนามเนี่ยนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ในสนามเนี่ยใครมาเจอผม FC เจอผมถามว่า อาจารย์แซบวางแพงไหมอะไรไหมผม ไม่มีเวลาดูนะฮะเพราะว่าต้องเดินหาของนะครับถ้ามามัวนั่งเฝ้าเนี่ย มันไม่ได้พักนะครับ FC นะครับไม่ได้พักมาทำคอนเทนต์นะครับผมคราวนี้ว่าพอเราหยุดไปเนี่ย ผมไม่แน่ใจนะว่าอย่าง YouTube เนี่ยเขาจะแบบ เรื่องเกี่ยวกับปรับหรืออัลกอริทึมอะไรพวกเนี้ย นะว่าการที่ว่าจะไปเด้งตามฟีดอะไรต่างๆเนี่ยไม่แน่ใจว่าน่าหรือเปล่านะฮะ อันนี้ก็เคยเปิดอยู่ 3-4 พันนะครับพิมพ์นิยมมือรองเหมือนกันนะ FC นะฮะเนื้อหาแบบนี้ก็โอ้โหนะ เนี่ย สายหล่อเก่านี่ประสบการณ์เยอะนี่คือดูอย่างนี้แบบ พลาดไม่ได้เลยนะ นี่นะ นี่นะครับผมซื้อมาเกินทั้งนั้นแหละซื้อมาเกินพันทั้งนั้นนะครับ FC ซื้อมาเกินพันบางองค์ 2,000 องค์ 3,000 นะครับผมนะตรงนี้ก็นั่นไปก่อนนะครับก็อย่างที่บอกแหละฮะ ถ้า ซื้อมาตีคู่กันคืนทุนแล้วก็ที่เหลือขายเท่าไหร่ก็ได้เท่านั้นอะไรประมาณนี้นะครับ FC มีการนิยม A นะครับมีนิยม A นะโอ้พิมพ์อย่างนี้นะเนื้อหาอย่างนี้นะครับผม เจอข้างนอกเราเปิดกัน 4,000 5,000 นะครับ FC ลองดูนะ FC นะบางทีอาจจะได้ของถูกกว่าผมหรืออาจจะได้แพงกว่าอะไรประมาณนี้นะแล้วแต่ฟอร์มแล้วแต่ความแข็งของมือขายนะ มือขายตามสนามพระนะครับผม นะฮะ ผมนี่คือได้จากสนามได้จากงานประกวดได้จาก เรียกว่า บ้านเนี่ยครับบอกกันตรงๆเลยนะบางทีพระบ้านก็ไปจากสนามนี่แหละพระในสนามก็มาจากบ้านนะ มีองค์หนึ่งก็ต้องเข้าข่ายพิมพ์นิยมเอนะเพราะไม่มีมือรองนะเป็นพิมพ์ในตำนานเลยผมเคยเอารูปในที่ว่าเขาลงในหนังสือเก่าหนังสือด้านโพให้ดู นะครับ FC เนี่ยเคยเปิด 4-5 พันนะองค์นี้นะครับผม วันนี้เอาไป 2,000 1 แถม 1นะครับนี่ฮะ ใต้ฐานสุดคลาสสิกเลยนะครับผม นะแล้วก็ขอประชาสัมพันธ์นะฮะเสาร์ที่นี้มีงานประกวดที่ จังหวัดนครสวรรค์นะแต่ผมไม่ได้เข้านะครับผมไม่ได้ไปเที่ยวหาของหรอกเสียดายเหมือนกันเพราะว่าเป็นงานใหญ่คนน่าจะเยอะนะครับผมต้องมีธุระที่จังหวัดอุบลนะไปบ้านพ่อตานะอย่างที่บอกแหละ นะครับก็มาทัวร์อีสานแล้วก็เดี๋ยวก็จะกลับนะครูหลายวันเลยนะครับเพราะนั้นช่วงนี้เนี่ยผมต้องวนหาพระแถวอีสานนี่แหละ นะครับถ้าได้ก็ มีเอามาลงแบ่งปันกันนะครับ FC นะฮะ ถัดมานะครับนี่ เป็นซุ้มก่อพิมพ์ไหนไม่รู้นะไอ้กูไหนไม่รู้นะครับ นะจำไม่ได้แล้วว่าเคยลงหรือเปล่านะ นี่ฮะเห็นแบบแปลกๆดีอ่ะเนี่ยฮะเนี่ยพิมพ์แปลกๆดีนะครับ นะ ไม่รู้เป็น กูไหนยังไงนะครับซุ้มก่อนะครับนะ เอามา ผสมกันเพื่อให้เป็นตัวเลือกนะแต่จริงๆแล้วคือผมเน้นหนักยอมรับว่าเน้นหนักไปทางหลวงพ่อเงินนะครับเพราะว่า FC เรียกร้องกันมาเยอะ นะครับหลวงพ่อเงินว่าพลาดกันเยอะบางคนก็แบบ เคยซื้อไปแพงอะไรประมาณนี้นะครับแล้วบอกก็เกิดการเรียกว่าน้อยใจกันว่าโอ้เนี่ยที่ของโปรโมชั่นของถูกนะผมไม่เคยทันเลยพี่โดนแพงๆแล้วผมโดนจังเลยอะไรประมาณนี้นะก็ต้องกราบขออภัยนะแต่จริงๆแล้วมันอยู่ช่วงจังหวะนะเพราะว่าผมจะส่งแบบ คลิปเนี่ยไปให้ FC เนี่ยพร้อมๆกันเลยนะพร้อมๆกันไม่มีเขาเรียกว่า ไม่มีแบ่งแยกนะครับไม่มีเลือกที่รักมักที่ชัง <laughs> รักทุกคนเท่ากันหมดเลยนะครับ FC นะฮะยิ่งช่วงนี้เนี่ยคนที่เอาไปขายแบบโอ้โหนะช่วงนี้ กำไรเลยนะอาจารย์แสบนะพี่แสบนะ ผมได้กำไรเลยนะบางซื้อไปพันขาย 1,500 2,000ก็เอาแล้วนะกำไรบางๆบางคนก็ไปขายแบบ ไปเกิดกันเลย 4-5,000 นะเพราะบางองค์ผมเคยเปิด 7-8,000 อะไรเงี้ยนะแล้วเอามาขาย 2,000 1 แถม 1เงี้ยนะครับ FC ก็โอ้โหนะบางคนมีลูกค้าอยู่แล้วนะครับมีลูกค้าอยู่แล้วก็นั่งกันไปนะก็ยินดีด้วยนะสำหรับท่านที่ซื้อไปขายได้นะแต่บางคนก็เก็บนะคนก็เก็บไว้เป็นเขาเรียกว่า เป็น อะไรสมบัตินะเอาไว้ส่งต่อนะครับผมแต่ขายได้ให้ขายนะพระเครื่องนะเป็นของนอกกายนะครับพระเครื่องต่างๆเป็นของนอกกายเราไม่รู้ว่าวันข้างหน้าเขาจะเลิกเล่นกันวันไหนไม่รู้ <laughs> นะครับอันนี้ก็คือเราคุยกันแบบสบายๆชิวๆเนาะนะเรื่องพระในตำนานเนี่ยส่วนใหญ่นะ คนมักจะค่อยๆแบบ เขาเรียกว่าไงอะ น้อยลงอ่ะอันนี้ว่ากันตรงนะอันนี้ชวนคุยสัพเพเหระนะ FC นะ อย่างพระกุเนี่ยคือหาคนเล่นน้อยมากแหละนะครับผมถัดมานะผมก็จะเจอแบบพวกพระในตำนานเนี่ยพวกสมเด็จอะไรต่างๆเนี่ยก็คนอาจจะเล่นกันน้อยลงคือ เล่นอาจจะไม่ได้น้อยลงมากแต่การที่ว่า จะกล้าซื้อแพงๆอ่ะคนที่จะซื้อพระแพงๆเนี่ย ผมว่า เหลือน้อย เหลือน้อยเพราะว่าเราไม่รู้ว่า แบบซื้อแพงมาแล้วเนี่ย จะขายให้ใครขายเมื่อไหร่นะฮะทีนี้พูดถึงพระพวกหลักล้านนะหลักล้านพูดถึงพระหลักล้าน10 ล้าน100 ล้านอะไรพวกเนี้ย หาคนซื้อยากนะครับผมต้องมหาเศรษฐีจริงๆอ่ะนะครับผมแล้วบางทีต้อง คนขายเนี่ยก็ต้องพร้อม support นะถ้าเกิด ซื้อเป็นล้านเนี่ยเขามาขายคืนแบบอ่ะเสมอทุนหรือขาดทุนนิดหน่อย 800,000 700,000 อะไรเงี้ย หักกัน 20-10% เนี่ยคุณก็ต้อง support นะแล้วก็ซื้อคืนเขานะครับผมแต่ของผมเนี่ยขออนุญาตขายจบเลยนะ 2,000 1 แถม 1 ขายจบเลยนะหรือขายหลักพันทุกวันเนี่ยเป็นที่แพงสุดก็ มันหมื่นนิดๆอะไรเงี้ย 7-8 พันแล้วแต่ทุนบางทีพระที่ว่าผมชอบจริงๆเนี่ยผมซื้อ 7-8 พันเพื่อจะมาขายแบบเบียด10,000ถือว่าเบียดนะ FC นะเปิด 15,000 ขาย 10,000 12,000 ขาย 8-9 พันอะไรเงี้ยถือว่าเบียดนะครับ FC นะไม่ได้แบบนั้นแต่ก่อนนะเพราะว่าเศรษฐกิจก็อย่างว่านะครับ FC นะยิ่งช่วงนี้ด้วยนะครับก็สัพเพเหระกันไปตามเรื่องตามราวนะครับ FC นะหากพูดมากนั่นไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับประมาณนี้นะครับอย่าลืม ขอโทษทีฮะอย่าลืมนะครับ 2,000 1 แถม 1นะฮะจากที่เคยเปิด 3,000 4,000 5,000 นะวันนี้ไม่เปิดมาเปิดกัน 2,000 1 แถม 1นะครับ FC ก็คือ2องค์ 2,000 นั่นเองแต่ผมอยากจะขอความเรียกเมตตาจาก FC ว่าช่วยผมอุดหนุนแบบ 2,000 2,000 2,000 อะไรเงี้ยนะครับ FC นะประมาณนั้นนะครับผม หากท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สนใจพระเครื่องเครื่องรางก็โทรมาได้เลยนะครับที่เบอร์ 061-898-7342 นะครับ 061-898-7342 นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวกราบลา FC ท่านไปก่อนนะครับผมโชคดีมีความสุขเฮงๆรวยๆถูกหวยกันทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ